รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต่ายค่ะ วันนี้ต่ายก็อยู่ที่หมู่บ้านหมอกจำแป่อีกครั้งนะคะ วันนี้ต่ายจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูวิธีการทำกล้วยฉาบนะคะ ซึ่งกล้วยฉาบนี้ก็ไม่ใช่กล้วยฉาบธรรมดานะคะ จะเป็นกล้วยฉาบกะทิค่ะ ตอนนี้ต่ายอยู่ที่บ้านของคุณยายหนุ่ย เดี๋ยวต่ายจะพาไปดูนะคะ ว่าจะมีวิธีการทำยังไงตามต่ายมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะตามน้องต่ายไปที่บ้านคุณยายหนุ่ย เรือนคำวงอินบ้านหมอกจำแป่กันค่ะ เพื่อจะไปชิมกล้วยฉาบที่อร่อยที่สุดในแม่ฮ่องสอน นั่นก็คือกล้วยฉาบกะทิยายหนุ่ยค่ะ ยายหนุ่ยทำกล้วยฉาบมานานแล้ว นับกว่า 10 ปี หากเอ่ยถึงกล้วยฉาบหมอกจำแป่ แทบทุกคนจะรู้จักและชื่นชอบในรสชาติของกล้วยฉาบหมอกจำแป่ค่ะ
เป็นกล้วยพันธุ์อะไรนะคะ
กล้วยพันธุ์หักมุกค่ะ
แล้วทำไมเราต้องนำกล้วยพันธุ์หักมุกนี่มาทำคะใช้กล้วยน้ำว้าธรรมดาไม่ได้เหรอคะ
มันมีความแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ ถ้ากล้วยน้ำว้านี่มันจะแข็งหน่อยค่ะ กล้วยหักมุกอ่ะมันจะหอมกรอบหน่อยค่ะ
อ๋อ
จะมีความอร่อยแตกต่างกันค่ะ
ยายหนุ่ยทำกล้วยฉาบมานานแล้ว นับกว่า 10 ปี หากเอ่ยถึงกล้วยฉาบหมอกจำแป่ แทบทุกคนจะรู้จักและชื่นชอบในรสชาติของกล้วยฉาบหมอกจำแป่ค่ะ ยายหนุ่ยใช้กล้วยหักมุก หรืออีกชื่อคือกล้วยส้ม ดิบหรือว่าห่าม ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากอะไร หลังจากตัดกล้วยมาแล้ว ยายหนุ่ยก็จะพักกล้วยไว้ก่อน1วัน หลังจากนั้นก็นำกล้วยมาปอกเปลือก แล้วนำไปหั่นบางๆ นำไปคลุกกับแป้งที่มีทั้งแป้งว่าวและแป้งกรอบ ผสมกับน้ำตาล น้ำกะทิ และงาดำ แล้วนำไปทอดพร้อมกับใบเตยสดเพื่อให้มีกลิ่นหอม พอกล้วยเหลืองก็ตักขึ้นพักไว้ และนำไปแพ็คถุง ก็จะได้กล้วยฉาบที่มีรสชาติอร่อย หวานหอมและกรอบ ซึ่งถือได้ว่าสูตรของยายหนุ่ยนี้มีเพียงที่เดียวค่ะ
ราคาเท่าไหร่บ้างคะเห็นมีถุงเล็กถุงใหญ่
อันถุงใหญ่นี่20 บาทค่ะ
แล้วถุงเล็ก
ถุงเล็กนี่10 บาทจ้ะ มันจะมีความหวานหอม แต่ไม่หวานเยอะค่ะ กินได้เป็นกิโลก็ไม่มีปัญหาค่ะ
กล้วยฉาบป้าหนุ่ยก็เป็นที่รู้จักกันมานานนะครับ มีสูตรเด็ดในการใส่กะทิและงาเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นทำให้กล้วยฉาบป้าหนุ่ยอร่อยเป็นพิเศษได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก กล้วยฉาบป้าหนุ่ยถือว่าเป็นของดีของบ้านหมอกจำแป่นะครับ
ค่ะ ตอนนี้ขอแนะนำกล้วยฉาบป้าหนุ่ยนะคะ กล้วยฉาบกะทิค่ะ ไม่เหมือนใครค่ะ รสชาติแปลกนะคะ อร่อย และทั่วจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี้เราจะสั่งซื้อได้ค่ะ รู้จักกันทั่วจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของป้าหนุ่ยเองอะค่ะ เขาทำมานานแล้วค่ะ หลายหลายปีเป็นสิบสิบปีแล้วอะค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบกล้วยฉาบกะทิยายหนุ่ย สามารถไปซื้อด้วยตนเองได้นะคะ ที่บ้านยายหนุ่ยหมอกจำแป่ หรือว่าจะสั่งจองทางหมายเลขโทรศัพท์ 080-033-9812 ก่อน เพื่อจะได้ไม่ผิดหวัง เพราะกล้วยฉาบกะทิยายหนุ่ยอร่อยมาก จนทำขายแทบไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เป็นรายได้เสริมของคนในหมู่บ้านหมอกจำแป่นะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook Maehongson Creative หรือช่อง YouTube Maehongson Creative ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต่ายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ